สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงเจนนิเฟอร์สกุลตาค่ะป .5/3 เลขที่ 33 ค่ะ วันนี้จะมาทำเมนู ผัดสะตอกะปิกุ้งสดค่ะ วัตถุดิบก็จะมี กุ้งสด สะตอ พริก กระเทียมแล้วก็หอมแดง แล้วก็จะมีพริกไทยดำกับกะปิ เครื่องปรุงก็จะมีซอสหอยนางรม รสดี น้ำตาลทราย แม็กกี้ น้ำเปล่า แล้วก็น้ำมันพืชค่ะ เราไปดูวิธีทำกันนะคะ แล้วเราก็จะมาใส่พริกไทยลงไปเลยนะคะ มาใส่หอมแดงนะคะ จะมาใส่กระเทียมลงไปนะคะ อย่างที่สี่เราก็จะมาใส่พริกลงไปค่ะ อย่างที่ห้าเราก็จะใส่กะปิลงไปนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะไปผัดกันเลยค่ะ แล้วก็จะมาเริ่มทำกันเลยนะคะ อย่างแรกก็จะเปิดแก๊สค่ะ แล้วก็จะใส่น้ำมันกันเลยนะคะ น้ำมันร้อนแล้วเราก็จะใส่พริกแกงที่เราตำไปเมื่อกี้นะคะ เราก็จะผัดเลยนะคะ น้ำมันกระเด็นเลย ผัดให้หอมแล้วก็ใส่กุ้งลงไปเลยค่ะ ผัดให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำนิดหน่อยนะคะ แล้วก็จะมาใส่เครื่องปรุงกันเลยนะคะ ใส่น้ำตาลทรายลงไปเลยนะคะลำดับแรก อย่างที่สองแล้วก็จะมาใส่รสดีค่ะ อย่างที่สามก็จะมาใส่แม็กกี้ลงไปนะคะ อันที่ห้าก็จะมาใส่ซอสน้ำมันหอยค่ะ ผัดให้เข้ากันนะคะ ตามด้วยสตอนะคะ ผัดให้เข้ากันนะคะ แล้วก็จะมาชิมกันเลยนะคะ ได้แล้วค่ะ แล้วก็จะมาปิดแก๊สแล้วก็ตักใส่จานกันนะคะ ผัดสะตอกุ้งสด เสร็จแล้วค่ะ จานกันค่ะ ผัดสะตอกะปิกุ้งสดเสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะลองมาทานกับข้าวดูนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ นี่นะคะ กุ้งตัวใหญ่มากเลยค่ะ มาทานด้วยกันไหมคะ อร่อยมากเลยค่ะ ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ